อันที่หนึ่ง ของพี่อุ๋ยนะคะพี่อุ๋ยแคปเรียบร้อย พี่ปูเขียนชื่อไว้ตรงป้ายละ นั่นแหละ ไป สอบสองค่ะ ใครรับสอบนี้นะคะแจ้งเลย ของสวยมาก ของสวยมาก พี่หมองเดี๋ยวพี่หมองเปิดหน้าต่างให้ปูทีนะ แกปิดซะแน่นมากเลยอ่ะฉันเปิดไม่ออกเลยอ่ะ เอาพอฉันจะเปิดหน้าต่างฝนมาอีกแล้ว อ่ะ32นะพี่นะ32นะ มาเลยมาเลย โปรเล่นฟรีจ้า นี่มาแล้วจ้า Wrangler Carpenter โอ้ย ใหม่ๆอย่างนั้นเลย Wrangler รีวาย ไม่แพ้กันเลยอ่ะไม่แพ้กันเลยไม่แพ้กันเลย จ้า Wrangler อ่ะ H&M งานกระดุมมา พี่หมองมาวางด้านหน้าไหมอ่ะพี่ปูวางนั้นก็ได้ พี่หมองจะได้ใส่ได้ง่าย โอ้ยรีวายเอล34นะคะ รีวายอ่ะ32ใครรับแจ้งเลยแจ้งเลยโปรรีวิวรีดฟรี deadstock deadstock ใครรับ32 cap เลย cap เลย มีคนรับยัง จัดยีนกางเกงชายรีวายไหมคะ รีวายผู้ชายไหมรีวายผู้ชายเปิดไลฟ์ไปแล้วแต่ว่าไม่ รีวายผู้ชายเปิดไลฟ์ไปแล้วจ้ะพี่กระสอบที่2นะคะถ้าพี่สนใจป้ายนั้นที่เปิดก็ไว้ดูย้อนหลังก็ได้อ่ะใครรับสอบนี้ใครรับสอบนี้ จะให้แคปรูปนี้ <laughs> จะให้แคปรูปนี้ ใครรับสอบนี้นะ พิมพ์มาพิมพ์มา สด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  สวยมากเลยสวยมากเลย นะคะ โปรรีดฟรีจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะจนถึงวันที่25วันสุดท้าย รีไรเดอร์ โปรรีดฟรีนะคะกระสอบที่เปิดโปรรีดฟรี รีวาย พิมพ์2มาเลยจ้ะใครรับสอบนี้นะคะโปรรีดฟรีกระสอบเบอร์1ค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ผิดหวังขายได้หมดทุกตัวพี่หม่องนั่งใส่กระสอบก็ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปูหยิบเอง โปรรีดฟรีจ้ะ โปรรีดฟรีกระสอบที่เปิดโปรรีดฟรีพี่ดูแบรนด์สิ deadstock เพียบ งานใหม่ deadstock นะโอ้ เราไซส์สวยมากเลยอ่ะไซส์นี่คือแบบบ้านเราเลยนะคะ ไซส์บ้านเราเลยไซส์สวยๆผ้าสะอาด งานอย่างใหม่ แบรนด์อย่างเยอะ คุ้มเลยค่ะดูสิ คุ้มเลยนะคะ แบรนด์เยอะมาก อ่ะ deadstock มาอีกแล้วค่ะไซส์สวยมาก L 32ใครรับสอบนี้พิมพ์มาจ้ะ ใครรับสอบนี้พิมพ์มาจ้ะ มีแค่นี้นะคะมีแค่นี้มีแค่นี้ หมดแล้วนะคะขาสั้น ทรง carpenter ทรงช่างทรง cargo ก็มีค่ะ งานยีนที่เป็น cargo ล้วนเขาจะไม่มีทำกระสอบ cargo short นะไม่มีเพราะมันหายากมันจะไม่เหมือนผ้า cotton ที่แบบทำกระสอบ cargo short ล้วนอะไรเงี้ยงานยีนจะไม่มีนะคะงานยีนคือจะอยู่ในกระสอบที่เป็น Men Denim Short เลยแบบนี้เลยนะคะรีวาย คือมันเหมือนแบบมีน้อยอ่ะเขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยทำแยกอ่ะ นะงานป้ายหนังงานอย่างสวย นี่ดูสิ แล้วคือผ้าสะอาดมากค่ะไม่แพ้กันเลยนะ ใครอยากได้รีบเลยนะ ป้ายหนังค่ะ AX ไซส์สวยมากเลยอ่ะ30 32 34อ่ะไซส์อ่ะจบแค่นี้อ่ะ36มีบ้าง38มีบ้างแต่ถือว่าน้อยนะ ไซส์คือจบแบบสวยอ่ะดูดิดู H&M สิ H&M L 36ค่ะกระบอกเล็กอย่างเงี้ยพี่ H&M นะ ไซส์จบสวยมากเลย คือไม่ต้องคัดหัวค่ะเพราะว่าหัวทั้งนั้นเลยในกระสอบพี่ไม่ต้องคัดหัวพี่ไม่ต้องลุ้นหัวนะ หัวทั้งนั้น เนี่ยดูดิ กระสอบที่เปิดรีดฟรีนะ รอนิดนึงแล้วพี่จะได้ของสวยเลย พี่จะได้ของสวยเลย เนี่ย ได้งานแบบเห็นไหมคะงานฮิปฮอปอะไรเงี้ยนะคะ ป้ายดังงานฮิปฮอปนะ มีแบรนด์เยอะ เนี่ย deadstock มาอีกแล้วค่ะเห็นไหม deadstock มาอีกค่ะ ใครจัดสอบนี้พิมพ์มาเลยจ้ะ พิมพ์มาเลย ไม่มีแล้วนะ งานฮิปฮอปนะ งานฮิปฮอป deadstock มาอีกค่ะ deadstock ค่ะ L32 ค่ะ ป้ายติดนะคะ นี่เลย ป้ายติดเลย คือไซส์สวยมากอ่ะพี่ไซส์สวยมาก เสียงฝนนะคะที่ดังอยู่นี่เสียงฝนนะ เสียงฝนนะคะ เน็ตกระตุกเหรอ เน็ตกระตุกมะ ใครรับสอบนี้จ้ะ ใครรับสอบนี้จ้ะพี่ ไม่พลาดงานสวยๆจ้ะ Wrangler นะ Wrangler Wrangler สวยที่สุดค่ะ โอ้ย biker ของใหม่ด้วยเอว36300กว่าบาทอะลูกค้าขายอะ300กว่าบาท นะ biker แนว biker แนวแบบ carpenter นะคะซิปด้านข้างโห แนวฮิปฮอปนะคะ คือได้แบบหมดทุกอย่างในกระสอบนะให้ลูกค้าเห็นกันไปเลย ทรงคาโก้ที่เป็นยีนนะคะ มีมาไม่บ่อยพี่ แล้วในกระสอบเปิดมาก็เจอน้อยมากเลยนะ นี่ถามว่า Red Head นี่เจอบ่อยไหมไม่เลยค่ะ Red Head ที่แบบยีนนี่หายากมาก อ่ะใครรับแจ้งมานะใครรับแจ้งมานะ ไม่มีแล้วนะคะขาสั้นผู้ชายตอนนี้กระสอบ45กิโลไม่มีแล้ว หมดแล้วมีแค่ลูกเดียวที่เปิดลูกนี้ นะคะ ของเบอร์หนึ่งของสวยๆและแถมกระสอบที่เปิดก็รีดให้ฟรีด้วยนะคะพี่ก็ได้แบบ ขายเลย เนี่ยดูดิ แนวฮิปฮอปนะคะขายใหญ่ๆนะตอนนี้ฮิตกันมากเลยค่ะฮิตมาก Jack and Jones นะคะดูดิปลายขานี่คืองานเดิมนะพี่นะ นี่นะ สุดๆค่ะพี่ search ดูได้เลยตัวนี้ เนี่ยโกชี่เนี่ย เป็นแบรนด์ฮิปฮอปแบบเขาเรียกว่าอะไรแนว truck แนวพังแนว อะไรสักอย่างอะ งานป้ายสวยทุกตัว หมดแล้วไม่มีแล้วนะพี่นะ รีบจัดมาได้เลยนะคะ รีบจัดมาได้เลย ตัวนี้ Big E ไหมเนี่ยเอาป้าย R ป้าย R 511 ป้าย R ขาเดิมด้วยนะคะแล้วเป็นพรีเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นพรีเมียมนะคะ พรีเมียมป้ายหนัง ป้าย R 511ดูขนาดแบรนด์ดังๆยังมีมา DKNY เห็นไหม โห งานฮิปฮอปขาใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวนี้ฮิตมากค่ะพี่ฮิตมาก โอ้โห งานกระดุมนะตัวนี้งานกระดุม Forever ค่ะก็มีนะคะบ้านเรามีแล้วแบรนด์นี้ Wrangler ค่ะพี่ สวยสุด Nautica โห Nautica ฮิปฮอป Nautica นี้นะ ราคานะคะแพงกว่ารีวายอีก งานมือหนึ่งอะแพงกว่ารีวายอีก เขาเหมือนเป็นแบรนด์ดังของทางแบบทางอเมริกา นี่แนวฮิปฮอปมาอีกแล้วค่ะขายใหญ่ๆนะคะขายใหญ่ๆใครชอบ Wrangler ค่ะ Wrangler ใครมาดูย้อนหลังถ้าสอบนี้ว่าง ทักแชทได้เลยนะคะ ถ้าหมดแล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งที่ตัวอื่นไม่รู้ตัวนี้นี่รอมานานมากแล้ว <laughs> รอมานานมากแล้วค่ะรอตั้งแต่ตอนตัดกระสอบแล้วค่ะอยากเห็นนะคะอยากเห็นตัวนี้ค่ะ อยากเห็นตัวนี้มากเลยนะ สกรีนเดิมค่ะ รีวาย Silver Tab ค่ะ รีวาย Silver Tab ตัวนี้ก็รีวายนะคะตัวนี้เป็นรีวาย Signature อ่ะรีวายมาอีกแล้วนะเอ้ย 501โหงานเดิมอ่ะ501งานเดิมอ่ะเอล30อ่ะ งานเดิมอ่ะ 2,000 กว่าบาทอยู่นะ เนี่ย โหงานเดิมเลยอ่ะแล้วไซส์ก็สวยมากด้วย เอล30นะคะงานเดิมๆ รีวายอีกแล้วโอ้โหเอล36รีวาย งานเดิมนั้นเลย ตัวนี้สวย Rocawear ตัวนี้ทำสวยจัง เห็นชัดไหม ปักด้วยนะปักตรงกระเป๋านะคะดูเผินๆคิดว่าตรูตอนแรก Rock Away นะคะงานฮิปฮอป นี่ก็ งานฮิปฮอปค่ะ โอเค ใครมาดูย้อนหลังนะคะถ้ากระสอบลูกนี้ว่างอยู่พี่แจ้งน้องแอดมินได้เลยนะแต่ถ้ามีลูกค้ารับไปแล้วก็คือหมดแล้วนะคะไม่มีแล้ว รอเดือนหน้าค่ะ รอเดือนหน้า นะมีแค่นี้ แคปมาเลยนะคะ โอเคว่างอยู่อ่ะพี่มองใจไว้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวขอให้น้องๆพักทานข้าวสักครู่เดียวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ